ชั่วโมงเอาไว้
โอ้เสร็จแล้ว
เจ็ดแล้ว
เอาไปจอบต่อเอาสวัสดีไหวกันมา
อ่ะ
แต่เนาะ
เนี่ยจะแบบจะว่าจะเป็นไหวแบบผู้ชายอะ
เออหันจันนะกะ
เนี่ย
คุณครูขาวจะดึง
อ่ะ
แล้วก็อามา
ความผิด
อันเนี้ย
ดทิกเกอร์อุ้ยกะ
เออหันหนังเน็บนี่อันนี้หันเน็บ
เออ เนี้ยอะจะมา อัน
เอาสตังค์ให้อุ้ยนี่มันจะไปซื้อ
เน็บเน็บ
อันนั้นอุ้ยอันนั้นมา
เน็บเอาเหรอ
แชมป์ตรงนี้
แล้วลูก
เอาเอามามา
อันนี้สองอัน
สมจังนะมาติ
อันนี้ อันนี้
แต่โลกว่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เอ อ จะถามมาอู้กันแบบมาตั้งฝากไว้ไอ้แบบ
ก็ยังเยิงขึ้นสูงแต่ว่า
แม่ก็นอน
ไอ้หนักดีอ่ะ
ตั้งว่ายังนอนเป
เล็บเอาตำลงกะ
เว็บขจายเอาใส่นี่
หมดแล้ว
ใส่นี่ใจขจายไปกินหัน
อ้าวจับ
หมดแล้ว
เออนะแม่อันนี้คือแม่
ห่อ
อันเนี้ย
เออ
เออแล้วก็
เออไม่แม่
อันนี้เอาไว้อุ้ย
แล้ว
กาอุ้ย
อ่ะอันนี้เอามาเถอะอุ้ยเอา
เอออุ้ยนะอุ้ย
อันนี้ไม่ได้ซื้อแหวนเถอะเอาสตางค์ไว้เก็บซื้อแหวน
เอาสตางค์อันนี้อุ้ยคือมึงเอานี่นี่นี่
มาอันนี้อ่ะ เน็บ
เนมนมยังนักนอกเนาะ
ไหนนับก่อนอีพัน
โลกเนี่ยเรา
หนึ่ง
ตั้งอ่านพอเนาะอันเนี้ย
หมื่นนะคะ
อืม
มันได้ซื้อแหวนมีเวลา
สาม สี่ห้า
เอ อ
ออนวันแม่เว้ย
เอาละพอแล้ว
มาเลยเจ้ามาเลย
ห ก
ปะซะ
เจ็ดแปด
ปะซะ ฮะ
มาจังจง
มีเก้า
เจ้า
เก้าพัน
เก้าพัน
มาไว้เจ้า
ก่อน
ปะซะ
อ่ะ
น้ำน้ำหนึ่งวันเออ
เอาล่ะ
หมื่นหมื่น
น้ำหนึ่งวันเจอ
วัน
ย่ำถึงหมื่นเตอ
เออน้ำหนึ่งหมื่นตัวแห่งใบหนึ่ง
เห็นไหม
รังเก่า
เดี๋ยวเฮา
โอ้ยเปาะเหรอ
เก่าปันอยู่
ก็
โอ้ยมาเปาะ
เออหันตกมือ
ก็กระเดียวอย่าไปสวนสัตว์นี่
ห้าปันห้าปันน้ำยังไปเก่าปัน
ไปจับมันหนักที่สองค่ะ
ห้า
เออ
เอ้
เออนะเฮ
ย เนี่ยหนึ่ง
กล่อมลูกน้อยนอน
สอง สาม
มันโตมันหนักสอง.
สี่